สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของลุงใหญ่นามสมมุตินะคะ เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบปีก่อน ลุงใหญ่เล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคกลาง มีต้นตะเคียนใหญ่อยู่ริมคลองหลังวัด คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าให้ลุงใหญ่ฟังว่า ว่ากันว่าตะเคียนต้นนี้มีอายุนับร้อยปีและมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่ในนี้ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาไหว้ต้องมาขอขมา บางคนมีเรื่องเดือดร้อนก็ไปขอบนบาน เจ้าแม่ก็ให้ถูกโชคถูกหวยจริงๆติดกันหลายงวด จนชื่อเสียงของแม่ตะเคียนทองแพร่ไปไกลหลายหมู่บ้าน มีคนมากราบไหว้ในทุกๆวัน แต่เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อตอนปีน้ำท่วมใหญ่ศักดิ์นามสมมตินะคะ คนในหมู่บ้านที่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ ด้วยความเป็นวัยรุ่นคึกคะนองและอยากได้เงินเร็ว ก็คิดจะตัดต้นตะเคียนไปขาย เพราะศักดิ์รู้ว่าต้นตะเคียนคงจะขายได้ราคาดีแน่ๆ มันก็แค่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ไม่มีผีอะไรทั้งนั้น ชาวบ้านเล่าต่อกันมาแบบนี้ ชาวบ้านห้ามก็ไม่ฟัง พระในวัดเตือนก็ไม่เชื่อ ศักดิ์ลงมือจ้างคนมาตัดในคืนวันพระเดือนดับ และคนที่มาช่วยศักดิ์ตัดต้นไม้ก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน เป็นคนต่างถิ่น ที่ศักดิ์ให้เงินเขาก้อนโตเขาเลยยอมมา พอคนเริ่มลงเลื่อย เสียงเครื่องตัดไม้ก็ดังคืดคืดคืด ท่ามกลางความมืดและความสงบ แต่ทันทีที่เลื่อยลงโคนเนื้อไม้ เสียงผู้หญิงหวีดร้องดังลั่นออกมาจากต้นตะเคียน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่มันคือเสียงร้องโหยหวนราวกับใครโดนฆ่าตาย ท่ามกลางความมืดและความตกใจ คนงานบางคนวิ่งหนี เหลือแค่ศักดิ์ยืนหัวเราะ หลอนอะไรกันวะ แค่นี้กลัวเหรอ สักพักศักดิ์ก็เรียกให้คนมาเลื่อยต่อ สุดท้ายแล้วต้นตะเคียนก็ถูกตัดลงมาด้วยความยากลำบาก และก็คืนนั้นเองฝนตกหนักฟ้าร้องลั่น ศักดิ์หายตัวไปในคืนนั้นไม่มีใครรู้ว่าศักดิ์หายไปไหน เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านเจอศพลอยน้ำมาอยู่ใต้ต้นตะเคียนที่ล้มลง ใบหน้าบิดเบี้ยวเหมือนคนกลัวอะไรสุดขีด ตาเบิกโพลงอ้าปากค้างเหมือนร้องเรียกแต่ไม่มีเสียงออก สุดท้ายศพนั้นเป็นศพของศักดิ์นั่นเอง หลังจากนั้นชาวบ้านที่อยู่ใกล้ริมคลองเจอเรื่องแปลกๆยามค่ำคืน ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงเดินรอบบ้าน ใช้เล็บขูดฝาบ้าน ทั้งๆที่ก็ไม่มีใคร ชาวบ้านบางคนฝันเห็นหญิงสาวใส่ชุดไทย ผมยาวหน้าเศร้า เดินวนอยู่รอบต้นตะเคียนที่ถูกตัดลง แล้วพูดซ้ำๆช้าๆว่า เอาของข้าคืนมา เอาชีวิตข้าคืนมา จนชาวบ้านแถวนั้นทนไม่ไหวพากันหลอนและพากันกลัวไปหมด ไม่มีใครอยากจะอยู่บ้านเลย เพราะว่าแม่ตะเคียนเฮี้ยนมากๆ ชาวบ้านจึงไปเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าอาวาสวัดฟัง พอเจ้าอาวาสวัดได้ฟังดังนั้น จึงมาประกอบพิธีเชิญวิญญาณแม่ตะเคียนกลับที่เดิม แต่ไม่มีใครมาขุดหลุมฝังแม่ตะเคียนกลับไปเลย แม้แต่คนเดียว คนที่มาเลื่อยคืนนั้นก็ต่างคนต่างเจออุบัติเหตุ ตายไปทีละคน เหลือรอดไม่กี่คน บางคนก็เสียสติพูดจาไม่รู้เรื่อง สุดท้ายแล้วชาวบ้านก็พากันทำศาลไม้เล็กๆ ขึ้นใกล้ๆที่เดิมของแม่ตะเคียน วางผ้าแพรสีทอง แล้วก็จุดธูปขอขมาไม่กล้าแตะต้องแม่ตะเคียนต้นนั้นอีก ทุกวันนี้ลุงใหญ่บอกว่าต้นตะเคียนยังอยู่ที่เดิมแม้จะล้มลงไปแล้ว ยังมีชาวบ้านบางหมู่บ้านมาขอเลขมาขอโชค แต่บางคนก็ไม่กล้าเข้าไปอีก และลุงใหญ่บอกว่าทุกคืนวันพระหากใครต้องผ่านหลังวัด จะเจอหญิงสาวสวยใส่ชุดไทยยืนอยู่ใกล้ต้นตะเคียนที่ล้มลง มองด้วยสายตาเยือกเย็น และชาวบ้านที่ผ่านไปแถวนั้นมักจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ว่าอย่ามาแตะตัวข้าอีก ไม่งั้นเจอดีกันแน่ ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็รับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ